สวัสดีค่ะ เราชื่อนางสาว sarocha puangkeiw ชื่อเล่นชื่อกุ๊กนะคะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นม.4 ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีค่ะ ก็ตอนนี้อายุ 16 ปีแล้วนะคะ ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายมากๆค่ะ ชอบอ่านนิยายของแจ่มใสมาได้ประมาณ 4 ปีแล้ว ก็เราก็จะติดตามผลงานของนักเขียนแทบทุกคนนะคะ แล้วก็จะซื้อของเขาเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ ปีที่แล้วอ่ะ เราก็ได้ส่งนิยายเหมือนกันของนักเขียนหน้าใสปี 4 เพราะว่าแบบ จากการที่แบบอ่านมากอะไรอย่างนี้ก็เลยอยากจะลองเขียนดูบ้างว่าจะเป็นยังไง ปีที่แล้วก็ส่งพล็อตเรื่องทั้งหมดไป แล้วก็ส่งตอนที่ 1 ไป ปรากฏว่าตกรอบค่ะ ปีนี้ก็เลยต้องลองใหม่ แล้วก็แบบเอาจากรอบที่แล้วอ่ะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงว่าเรามีอะไรต้องแก้ไขบ้าง ปีนี้ก็เลย เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายค่ะ ชื่อเรื่อง Dream of presage ฝันร้ายบอกลางรักนะคะ นามปากกา Classykook ค่ะ ก็ที่มาของนามปากกาก็คือ กุ๊กอะมาจากชื่อของเราเอง แล้วก็ Classy อะแปลว่ายอดเยี่ยม เราก็เลยแบบลองเอามา ผสมกันก็ได้เป็นนามปากกา Classykook ค่ะ ก็เรื่อง Dream of presage ฝันร้ายบอกลางรักนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความฝันของอลิเซียบราวน์ก็คือเธอเป็นนางเอกของเรื่อง คืนหนึ่งอ่ะเธอฝันเห็น การตายของผู้ชายคนหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นน่ะเธอก็เริ่มฝันอีกครั้ง อีกครั้งแล้วก็อีกครั้งเป็นเหมือนกับความฝันที่แบบเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ แต่ว่าเป็นความฝันจาก อนาคตที่จะเกิดขึ้นจริงๆ ย้อนกลับมาเรื่อยๆ ทีละฉากละฉากให้เธอเห็นในความฝัน จนมาบรรจบกับปัจจุบันในที่สุดค่ะ แล้วก็ตัวละครในความฝันของเธอทุกคนก็จะค่อยๆโผล่ออกมา แล้วก็ทุกคนในความฝันเนี่ยก็จะมีตัวตนอยู่ในชีวิตจริงของเธอ ซึ่งเธอจะได้พบเห็น ในโลกของปัจจุบัน แล้ว ทุกคนน่ะก็มีเงื่อนงำเป็นของตัวเอง แล้วก็ เธอจะต้องตามหาด้วยว่า คือสาเหตุที่ผู้ชายคนนั้นน่ะต้องตายคืออะไร แล้วทุกคนรอบๆตัวเธอใครคือใครเป็นใครในความฝันแล้วเกี่ยวข้องกันยังไง ก็เรื่องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นแนวแบบ จะเป็นนิยายแนวสืบสวนหน่อยๆ แล้วก็แบบ น่ามีน่ารักกุ๊กกิ๊กบ้าง ไม่ได้แบบ dark จนเกินไปอะไรแบบนี้ ก็อยากให้ทุกคนเข้าไป ส่อง เอ้ย <laughs> อยากให้ทุกคนเข้าไปอ่านนิยายเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เรื่อง Dream of presage ฝันร้ายบอกลางรักค่ะ ก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ติชมกันหน่อยนะคะ ก็ถ้าชอบก็กดโหวตให้ด้วย แล้วก็ สุดท้ายขอฝากค่ะ นามปากกา Classykook นะคะ เรื่อง Dream of presage ฝันร้ายบอกลางรัก ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ ทุกคนที่ดูคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณสำนักพิมพ์แจ่มใสค่ะ ขอบคุณค่ะ